I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew. I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight. I just stepped to no weapons, but my outfit might take your soul. See my presence impressive, got strippers slipping off of poles. I just whip, then I swerve and wish you would. I'm Timmy Turner, turned her to a carnivore. Now she treat me like a burger. I don't know their names, but they all wanna ride. All this energy around me, I feel so alive. This must be the vibe. This must be the
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่DolarZun Channel นะครับผมก็ สำหรับวันนี้อยู่กับ Nakroth กันอีกเช่นเคยนะครับ เกมนี้เราเจอลิเลียป่าปะ เมสองตัวเลย ต้องออกกันเวแล้วมั้งเนี่ย
คืออย่างเงี้ยไปทุกคน เมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วหนึ่งตาเว้ยผมว่าจะอัดคลิป คือแบบผมเล่นดีมากแบบ ฆ่าไป19ตัว แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกคนรู้ไหม ผมลืมกดอัด ใช่ครับผมลืมกดอัดคลิป สภาพ ผมก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่เนี่ย โอ้โหเสียดายมากเมื่อกี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ทำใจร่มๆเลยก็มานั่งอัดใหม่
เรียบร้อยฮะเปิดบาดทีมเรา ตายเร็วจังวะ จะหาได้ให้เตะ
ผมจะขึ้นเป็นโอมินิอาร์มเลยนะ ผมจะไม่ออกรองเท้าในเกมนี้
มึงจะแย่งกูทำไมไอเวนเอ้ย รอมังกรรอมังกรรอมังกร
ดอเรียไม่ถอยตายนะ
นะฮะตายไป เอาดีบ่ครับ ผมรีบกดตีไปวะ
เราโวคาขี่มาตามไปวันนี้แรกกระโดดลงมาครับผมและเรียบร้อยฮะตายไปโอ้โหเอาสุดจริงๆโวคาของเรา
เกมนี้ผมจะไม่ออกรองเท้านะ เพราะว่า Nakroth ไม่มีรองเท้าก็เล่นได้อยู่นะ
แต่ถ้าเจอตัว CC เยอะก็ต้องออกนะอย่างเช่นอาริเตอร์อะไรพวกนี้ หรือว่ากิลเดอร์อะไรแบบนี้ก็ต้องออก แต่ว่าเกมนี้ตัวจับมันไม่เยอะไง ดีเดียเอาดีเดียดิ และงัดไปหนึ่งทีแล้วตีเข้าหน้าและซับไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยฮะหน้าแหก เอาไงไฮเตะจะเอาเหรอ
เฮ้ยเราเลี้ยว ขึ้นมาขึ้นมา
แล้วมึงจะลงจากหัวกูไปทำไมเนี่ยโอ้
อย่าบอกอย่าบอกทำไม เองจะเกินไปแล้วนะเราเลี้ยว
ฟอร์เรนได้งัดคูไปหนึ่งทีหยอกหยอกหยอก ลองเชิงไงลองเชิง สไลด์มาได้อันตีเข้าหัวเรียบร้อยครับผมตายไปฮะ
สวยฮะ เอามาก่อนเลยมาก่อนเลย
โดเรียวโดเรียวตายนะตายนะ ได้งัดมาหนึ่งทีครับผมและอันตีเข้าหน้าเรียบร้อยฮะตายไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี และเอายางไปบนทำไมนั่น ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาดิ ต่อไปผมก็จะออกเป็นคีย์เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะออกดาวแรงตามมาทีหลัง ผมจะไม่ออกรองเท้านะ โอ้โหโดนไถ
คือตัวมาจะตายจะไม่จะตาย และอาเตเข้าหน้าแต่ว่าไม่ถึงครับผมแขนสั้นเกินไปฮะ
ต้องกลับแล้วเดี๋ยวจะหมด ไปโก้ไปโก้ยา ขอละกัน หมดตรง
เรียบร้อยครับผมงัดไปหนึ่งทีแล้วตีเข้าหน้าครับผมและตายไป
ตามมาดิตามมาดิ
ตอนนี้ score kill ของเราก็20-11แล้วนะครับผมก็ถือว่าได้เปรียบมากๆแล้ว
เฮ้ยเราเลี้ยว เจ้ากูไม่ได้หรอวะ เฮ้ยล่างมีประเด็นปะ อะไรอะไรอะไรบอกเลยมาแล้ว ตายไป ไม่ได้รัดนะไม่ได้รัดนะ เรียกว่า damage สุดท้าย เอ้า มายืนอะไรตรงนี้เราเรียว หน้าแทบแหก
โอ้โหโคตรแรงอ่ะบอกเลย
ดับฟอร์เรนต้องเอาปะ และงานมาเรียบร้อยฮะ บอกได้ว่า แรงโคตรทอคีกับดาบเดียวด้วยกัน ตีไปตีไปตีไปเร็วเร็วเร็ว เอ้ยเจอเป้าหมายเจอเป้าหมาย
ดีเดียตายนะและงัดไปหนึ่งทีผมไม่ให้หนีนะฮะจะหนีหรอ จะไปไหนหรอจ๊ะ
บอกเลยว่า ทะลุทุกตัวฟอเรนต้องการปะ ต้องการไฟไหมฟอเรน โอ้โห ไม่น่าห้าวเลยวะ เฮ้ยฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ได้เหรอ
รีบกดทำไมอ่ะเพื่อนยังฆ่ามาเยอะเลย จบซะแล้ว
จบไปจังอ่ะ
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ถือว่าสนุกสนานกันพอสมควรนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ